เตรียมตัวให้พร้อม OxygenOS 16 มาแล้ว พร้อมปฏิวัติวงการมือถือ OnePlus ด้วยพลัง AI สุดล้ำ สาวก OnePlus ห้ามพลาด OxygenOS 16 ที่พัฒนาบนพื้นฐาน Android 16 พร้อมกลับมาเขย่าวงการอีกครั้ง ครั้งนี้ OnePlus ไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะขนฟีเจอร์ AI สุดล้ำมาแบบจัดเต็มทำให้มือถือของคุณฉลาดล้ำนำเทรนด์ไปอีกขั้น ไฮไลท์เด็ดที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ AI ที่จัดเต็มแบบไม่มีกั๊ก เริ่มต้นด้วย Mind Space ที่ผนึกกำลังกับ Google Gemini ช่วยให้การค้นหาข้อมูล และวางแผนการเดินทางเป็นเรื่องง่ายดายแค่ปลายนิ้วสัมผัส แถมยังมีฟังก์ชันบันทึกเสียงและจัดระเบียบโน้ตอัจฉริยะเพิ่มเข้ามาอีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นอีก สำหรับใครที่ชอบสร้างสรรค์คอนเทนต์ ต้องถูกใจ AI Writer ผู้ช่วยนักเขียนส่วนตัวที่จะช่วยคิดแคปชั่นเก๋ๆหรือตรวจแก้ข้อความให้แป๊ะปังกว่าเดิม และสำหรับคนทำงานหรือนักเรียนนักศึกษา AI Recorder จะช่วยถอดเสียงการประชุมพร้อมระบุตัวตนผู้พูดได้อย่างแม่นยำ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดฟีเจอร์ AI ในแกลเลอรี่ ไม่ว่ารูปถ่ายของคุณจะเบลอแค่ไหนก็สามารถแก้ไขให้คมชัดได้ในพริบตาปรับแสงให้สวยแป๊ะหรือแม้แต่แก้ไขดวงตาที่หลับในขณะถ่ายภาพ ให้กลับมาสดใสได้อีกครั้ง นอกจากความฉลาดของ AI แล้ว OxygenOS 16 ยังเพิ่มประสิทธิภาพ ให้การใช้งานลื่นไหลยิ่งขึ้น ด้วยฟีเจอร์ Parallel Processing ที่ทำให้การทำงานโดยรวมรวดเร็วทันใจเหมือนติดจรวด และสำหรับคนที่ชอบปรับแต่งมือถือก็มีตัวเลือกการปรับแต่งหน้าจอล็อกที่หลากหลายขึ้นทั้งรูปแบบนาฬิกาวิจิตรแถมยังรองรับ Live Photo และวิดีโออีกด้วย แต่ที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคือการเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อ คุณสามารถแชร์ไฟล์ระหว่างมือถือ และแท็บเล็ต OnePlus ได้อย่างง่ายดาย และยังเข้าถึงข้อมูลจาก Mac หรือ PC ได้อีกด้วย และที่พีคที่สุดคือ OnePlus ประกาศรองรับการใช้งานร่วมกับ Apple Watch แล้ว ผู้ใช้สามารถรับการแจ้งเตือนข้อความหรือสายเรียกเข้าจาก Apple Watch ได้โดยตรง สำหรับผู้ใช้แท็บเล็ต OnePlus ก็ไม่ต้องน้อยใจ เพราะได้รับการอัปเกรด ให้ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ดีขึ้นเช่นกัน ข่าวดีสำหรับผู้ที่อยากลองของใหม่ ตอนนี้ OnePlus ได้เปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมทดสอบ OxygenOS 16 Beta แล้วใครอยากสัมผัสประสบการณ์สุดล้ำก่อนใครก็อย่ารอช้า แล้วคุณล่ะ ตื่นเต้นกับ OxygenOS 16 ขนาดไหน ฟีเจอร์ AI ตัวไหนที่คุณคิดว่าเจ๋งที่สุด มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย